อ่ะมาละหลังจากอาทิตย์แรกไม่ได้คุยไปและที่ไม่ได้คุยไปนี่คือไม่รู้จะคุยอะไร เข้าใจอารมณ์ไหมมันเป็นอารมณ์ที่ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยดูเนี่ยเราอาจจะมีเรื่องให้คุยเยอะหน่อยอาจจะมีส่วนนั้นส่วนนี้ให้แกะหรืออะไรไงแต่พอดูแล้วมันก็แบบ จะคุยอะไรดีวะ <laughs> คือเหมือนทุกอย่างเรารู้หมดแล้วอะเรารู้หมดแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะมันก็เลยแบบไม่คุยแล้วกันแต่พอได้มาดูเป็นอนิเมะก็กลับไปนึกขึ้นได้ว่ามีเรื่องนึงที่รู้สึกสนใจอยู่ก็คือเรื่องของความเชื่อจะทำให้เด็กหลายๆคนถูกสังเวยคลิปนี้อาจจะมีการ spoil มังงะนะครับ อันนั้นแหละอย่างที่เราได้เห็นใน backstory ของเนตรปีศาจเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่ไม่รู้ที่มาที่ไปในตอนแรกที่เราได้เห็นเขาก็ถูกจับขังไว้แล้วถูกจับขังเพื่อรอวันที่จะเป็นเครื่องสังเวยซึ่งนั่นแหละจริงๆก็เริ่มคิดตั้งแต่ตอนที่ได้อ่านมังงะแล้วนะว่าทำไมเด็กคนนึงต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยวะ ทำไมเด็กคนนึงต้องมาเจออะไรแบบนี้กับอีกแค่ความเชื่อของคนกลุ่มกลุ่มนึงเลยทำให้เด็กหลายๆคนต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ต้องพูดว่าหลายๆคนเพราะว่านั่นแหละอย่างที่เราเห็นอย่างตอนช่วงที่เด็กคนนั้นกลายมาเป็นเนตรปีศาจแล้วเนี่ยก็จะได้เห็นครอบครัวแต่ละครอบครัวที่พ่อแม่ฆ่าตัวตายใช่ไหมเด็กๆก็จะถูกเอียแก่นั่นน่ะเอาไปเป็นเครื่องสังเวยซึ่งแน่นอนว่าเคสของเนตรปีศาจเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็น่าจะไม่ใช่เคสแรกยังไงก็น่าจะไม่ใช่เคสแรกแล้วนั่นแหละเรื่องแบบนี้ในชีวิตจริงเราก็มีย้อนกันไปสัก100-200 ปีเยอะไปไหม <laughs> ยุคการล่าแม่มดเนี่ยมันอยู่ในช่วงปีประมาณศตวรรษที่ 15 ถึง 18 ซึ่งนั่นแหละมันเป็นยุคที่เรียกได้ว่ามันเป็นความเชื่ออันผิดเพี้ยนแล้วกันเป็นความเชื่อผิดเพี้ยนของคนหลายๆคนของคนหลายๆคนที่ตีความว่าคนคนนั้นเป็นแบบนั้นคนคนนั้นเป็นแบบนี้คนคนนั้นเป็นแม่มดโดยที่คนคนนั้นอาจจะไม่ใช่จริงๆก็ได้และไม่ต้องพูดถึงพิธีพิสูจน์แม่มดของฮูแม่งนะซึ่งนั่นแหละไอ้แบบนี้ก็เหมือนกันไอ้ความคิดที่ ถ้าอยากบูชานะถ้าเคารพรักนะทำไมไม่เอาลูกตัวเองไปบูชาเลยวะซึ่งนั่นแหละผมเห็นกี่ทีแม่งก็ แม่งไม่ไหววะอะไรแบบนี้โดยเฉพาะอีแก่เนี่ย ขออนุญาตคือในมังงะช่วงล่าสุดซึ่งจริงๆล่าสุดสำหรับผมเนี่ยอาจจะสักพักนึงแล้วล่ะตั้งแต่ตอนช่วงขึ้นเครื่องบินแล้วเจอชาร์กนาโดกันอะอันนั่นแหละคือในช่วงที่ได้ไปเจอกับอีแก่บนเครื่องบินอะคือก็ยังโกรธแม่งอยู่ยังโกรธแม่งอยู่ยังโกรธแม่งไม่หายเลยคือถ้าเป็นปกติอะอย่างตัวร้ายกลับมาอยู่ฝั่งตัวเอกหรืออะไรก็ตามแต่หรือร่วมมือหรือไม่ร่วมมือก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ผมจะค่อยๆลดความโกรธลงส่วนใหญ่จะค่อยๆลดความโกรธลงเพราะอาจจะส่วนหนึ่งก็คือเข้าใจผลหรือเข้าใจที่มาของการกระทำอะไรก็ตามแต่แน่นอนว่าแยกส่วนผิดกับถูกนะแต่อย่างอีแก่นี่คือไม่ไหวยังไงก็ความโกรธก็ไม่ลดน้อยลงเลยเพราะว่าดูดิมันฆ่าไปตั้งกี่คนแล้ววะมันฆ่าไปกี่คนมันฆ่าเด็กไปกี่คนแล้วก็อาจารย์ยูกิโนบุเนี่ยนอกจากเรื่องลายเส้นที่โหดทุกสัปดาห์ของเขาแล้วนะผมยังยอมรับเรื่องการออกแบบดีไซน์ของเขาจริงเรื่องการออกแบบดีไซน์ตัวละครนี้อย่างไอ้กลุ่มครอบครัวยายแก่เนี่ยคือแม่งสะอิดสะเอียนสยดสยองดีตั้งแต่ในตอนที่เห็นครั้งแรกอ่ะแม่งให้ความรู้สึกแบบอึดอัดอ่ะเห็นหน้าแล้วแม่งอึดอัดมากแล้วก็เพิ่งนึกได้ตอนที่ดูตอน2นี่แหละหลังจากตอนที่เห็นเนตรปีศาจซัดอายาเซะเนี่ยตอนที่เห็นอันนี้ก็นึกขึ้นมาได้ว่าอายาเซะกูเนี่ยรับ damage เยอะมาก อายาเสะแม่งเป็นตัวละครผู้หญิงตัวหนึ่งที่รับ damage ในการต่อสู้เยอะมาก ผมบอกเลย เรียกได้ว่ารับ damage ทุก fight คือไม่มี fight ไหนที่ไม่เจ็บตัวอายาเสะเอาจริงป่ะ เออไม่มี fight ไหนที่อายาเสะจะไม่เจ็บตัวผมบอกเลย คือโดนหนักกว่านี้คือนับได้ตั้งแต่ที่โดนเอเลี่ยนซูโม่บุกมาที่บ้านอะหลังจาก fight นั้นแหละโอ้โหโดนหนักทุก fight เลยไหนอาจารย์บอกว่ารักตัวละครนี้ฮะ <laughs> ไหนอาจารย์บอกว่ารักตัวละครนี้ไง แต่ว่ามันก็เป็นการพิสูจน์ได้เห็นอย่างหนึ่งว่าเธอเป็นผู้หญิงที่แกร่ง อายาเสะโมโมะเป็นผู้หญิงที่แกร่งมาก แต่แกร่งจริงแหละอายาเสะถ้าเราได้อ่านได้ดูกันเราก็จะได้รู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ แข็งแกร่งมากทั้งกายและใจแล้วก็งานภาพถึงแม้ว่าจะเป็นตอนที่2แต่ว่าพูดถึงงานภาพกันหน่อยแล้วกัน จริงๆแล้วผมเคยชมไปแล้วนะ ผมเคยชมแอนิเมชันเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปรอบนึงแล้วนะในพูดคุยหลังดูอะชื่นชมว่าทางทีมงานแอนิเมชันเนี่ย adapt ตัวมังงะมาเนี่ยตีความมาได้ดี ซึ่งในตอนนี้ผมรู้สึกว่าดี แล้วก็โดยเฉพาะคืองานแอนิเมชันดีมากสำหรับมุมมองผมรู้สึกว่างานภาพยังดีเหมือนเดิมอยู่นะงานภาพยังดีเหมือนเดิมทั้งงานภาพทั้งการตีความมังงะออกมา ทั้งการลงสีแอนิเมชัน frame by frame อะไรพวกเนี้ยผมรู้สึกว่าทำมาได้ดี โดยเฉพาะตอนที่จิจิโดนเนตรปีศาจครอบงำเนี่ยผมรู้สึกว่าทำมาได้ดีเลย งาน frame by frame ละเอียดดี แล้วก็จังหวะเตะเนี่ยเป็น Impact ตลอดเลยนะ ผมชอบนะช็อตนี้ เพราะว่า Impact เนี่ยมันคือการสร้างฉากที่แบบโจมตีแบบมีผลกระทบอย่างงี้ใช่ไหมตามความหมายของมันเลย ซึ่งนี่ไงจังหวะจิจิซัดปุ๊บก็ Impact แม่งทุกดอกเลย <laughs> Impact จริง เพราะพลังเนตรปีศาจเนี่ยโหดชิบหาย คือถ้านับเหล่าพวกภูตผีปีศาจเอเลี่ยนทั้งหมดที่เจอมาเนี่ย คือถ้านับด้าน base พลังล้วนๆเนี่ยเนตรปีศาจนี้ได้หมดนะ พูดแบบไม่อวยเลย แต่เนตรปีศาจเนี่ยได้หมดเลยพูดจริงโหดชิบหายแล้วก็พูดถึงเรื่องเนตรปีศาจเนี่ยจริงๆก็อยากคุยเรื่อง fight โอโครุนกับจิจินะ แต่ว่ารู้สึกว่ายังอยากเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยว part หลังจากนี้มันก็จะมี fight อีกไง ก็เลยรู้สึกว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เกือบลืม ขอพูดนิดนึงแล้วกัน คือในตอนช่วงที่จิจิเนี่ยพยายามจะห้ามอายาเสะหรือว่าโอคารุนไม่ให้ฆ่าตัวตายเนี่ย คือผมรู้สึกว่าตัวมังงะทำออกมาได้ดีกว่า ผมรู้สึกว่าตัวมังงะทำออกมาได้ดีกว่าในส่วนนี้นะ แต่บอกกันว่าไม่ใช่ว่าทำมาเป็นอนิเมะแล้วมันไม่ดีนะ มันดี แต่ว่าผมรู้สึกว่าทางมังงะมันทำออกมาได้ดีกว่า ในส่วนด้านการบิวในตรงช่วงที่จิจิเจอกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาอะไรเงี้ย ที่มีคนฆ่าตัวตาย พ่อแม่กำลังจะผูกคออะไรแบบนั้นอะตอนช่วงที่พยายามจะช่วยอายาเสะหรือว่าโอคารุนอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันเข้าถึงอารมณ์มากกว่าเอาพูดอย่างนี้แล้วกัน รู้สึกว่ามันแบบเข้าถึงอารมณ์ผมได้มากกว่า ก็เลยน้ำตาซึมเหมือนกันนะน้ำตาซึมเหมือนกัน อันนั้นแหละ โดยรวมตอนนี้ดีเลยฮะ ดีเลย เอาเป็นว่าไปละ จ้ะ
We can go, we can go, we can go. We can go, we can go, we can go. We can go, we can go, we can go.